ครับนักวิจัยทุกท่านเนี่ยที่ตีพิมพ์ผลงานวิจัยใช่ไหมครับก็น่าจะอยากจะให้มี citation เกิดขึ้นเยอะๆนะครับมีการอ้างอิงผลงานเยอะๆนะครับผมขออนุญาตพูดถึงเทคนิคการเพิ่มจำนวน citation นะครับของผลงานวิจัยของเรานะครับ งั้นจำนวน citation เนี่ยมันมีความหมายมากเลยเพราะว่ามันเป็นการใช้ประโยชน์ของงานวิจัยของเรานะครับเป็นตัวตัววัดคุณภาพว่างานวิจัยของเราเนี่ยนำไปอ้างอิงบ่อยแค่ไหนนะครับในหลายมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ใช้จำนวนการอ้างอิงเนี่ยเป็นตัวการประเมินคุณภาพของนักวิจัยนะครับเพราะว่ามันมีผลกับ การจัดลำดับ ranking นะครับของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับการนับจำนวน citation เนี่ยนะครับเป็นการวัดคุณภาพการนำไปใช้ประโยชน์ของผลงานวิจัยนะครับนั้นยิ่งมีจำนวน citation มากขึ้นเนี่ยก็หมายถึงว่าเรามีการนำ paper เนี่ยไปใช้ประโยชน์มากขึ้นนะครับดังนั้นมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่เนี่ยจะให้ความสำคัญนะครับเพราะ เป็นการเกี่ยวข้องกับนะครับการจัดลำดับนะครับมหาวิทยาลัยด้วยว่างานวิจัยในในมหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยมีคุณภาพมากน้อยเท่าไหร่ ในต่างประเทศเนี่ยจำนวน citation เนี่ยก็จะเป็นการจัดนะครับคุณภาพของนักวิจัยนั้นๆนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยการจัดจำนวนจำนวน citation เนี่ยมีหลายระดับนะครับบางสำนักเนี่ยก็จะไม่นับนะครับ citation ของงานตัวเองนะครับหรือ citation ในกลุ่มวิจัยตัวเองนะครับ จากนะครับ สถิติแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น journal ที่มี impact factor สูงๆนะครับอย่างเช่น Nature เนี่ยก็มี paper กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับที่ไม่มีการอ้างอิงผลงานวิจัยเลยนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยผมเลยอยากจะมาแนะนำเทคนิคนะครับในการเพิ่มการอ้างอิงผลงานวิจัยนะครับโดยอันดับแรกเนี่ยเราจะดูนะครับวงจรของการอ้างอิงผลงานวิจัยก่อน อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องตีพิมพ์ผลงานก่อนนะครับเพื่อให้เกิดผลงานถ้าไม่เราไม่ตีพิมพ์เลยเนี่ยก็แน่นอนว่าไม่มีการอ้างอิงนะครับ เมื่อตีพิมพ์แล้วเนี่ยผลงานเราเนี่ยจะต้องสามารถค้นหาได้นะครับสามารถค้นหาเจอได้ง่าย นะครับเมื่อนักวิจัยหาผลงานเราเจอแล้วเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะยังเลือกว่าจะอ่านผลงานวิจัยเราหรือเปล่านะครับนั้นเราจะต้องพยายามสร้างจุดดึงดูดใจให้คนที่หาผลงานวิจัยเราเจอแล้วเนี่ยเลือกอ่านผลงานวิจัยเรา นะครับในขั้นตอนที่สี่แล้วเนี่ยเมื่ออ่านแล้วเนี่ยถ้าเขาสนใจในประเด็นสำคัญเนี่ยเขาอาจจะเก็บ paper เราไว้ก่อนว่าจะใช้อ้างอิงนะครับ จนนะครับ paper เราก็ต้องไปแข่งกับ paper อื่นๆที่พูดประเด็นนี้เหมือนกันนะครับในขั้นตอนที่ห้าเนี่ยเราจะทำยังไงให้นะครับว่านักวิจัยเนี่ยที่จะใช้ paper เราเนี่ยเลี่ยงไปใช้ paper อื่นไม่ได้นะครับจะต้องอ้างอิง งานวิจัยเราเท่านั้นนะครับที่พูดเรื่องนี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้างานวิจัยเราเนี่ยถูกเลือกไปอ้างอิงแล้วเนี่ยก็ยังไม่แปลว่าเราจะมี citation ถูกไหมครับเพราะว่าแปลว่างานชิ้นนั้นเนี่ยที่ถูกที่เราถูกไปใช้เนี่ยจะต้องได้รับการตีพิมพ์ก่อนนะครับถึงจะนับเป็นจำนวน citation ที่เพิ่มขึ้น ถ้า paper เราถูกอ้างอิงจริงแต่ไม่ถูกตีพิมพ์นะครับก็ ไม่นับเป็น citation นะครับงั้นเราจะมาดูว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราสามารถ พัฒนาหรือว่ามีเทคนิคอะไรบ้างที่สามารถช่วยให้งานเราถูกอ้างอิงได้นะครับ อันดับแรกเลยก็คือเราต้องตีพิมพ์ผลงานสม่ำเสมอนะครับนะครับ ก็คือยิ่งตีพิมพ์มากเนี่ยโอกาสที่เกิด citation ก็จะมากขึ้นนะครับ หรือเราเลือกตีพิมพ์ในวารสารที่นะครับมีคุณภาพนะครับเชื่อถือได้มี high impact factor ก็จะช่วยได้นะครับ แต่เราอย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องใช้ชื่อเดิมนามสกุลเดิมในการตีพิมพ์เพื่อให้จำนวน citation เราเนี่ยนะครับนับนะครับนับรวมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ งานวิจัยเราเนี่ยควรจะค้นหาได้ง่ายนะครับ โดยใช้ชื่อ title นะครับ keyword นะครับหรือ abstract เนี่ยที่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการสื่อสารจริงๆ ปกติ keyword เนี่ยจะได้ประมาณ สามถึงห้า คำ ดังนั้นเราจะต้อง เลือก keyword ที่ดีจริงๆนะครับที่ไม่กว้างเกินไปไม่แคบเกินไป นะครับเราสามารถอ้างอิงวิจัยผลงานตัวเองได้นะครับไม่เป็นเรื่องที่ผิดนะครับแต่เลือกอ้างอิงในงานวิจัยที่เกี่ยวข้องจริงๆนะครับเพื่อให้คนเนี่ยสามารถเห็น ผลงานวิจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องของเราได้นะครับ การที่เราตีพิมพ์ใน Open Access นะครับในฐานข้อมูลที่เปิดกว้างเนี่ยก็แปลว่าสามารถให้คนเนี่ยเข้าถึงงานวิจัยเราได้มากขึ้นด้วยนะครับหรือมีการทำงานร่วมกับนักวิจัยที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็ทำให้งานของเราเนี่ยเป็นที่ มองเห็นได้ง่ายนะครับรู้จักได้ง่ายขึ้นนะครับหรือใช้โซเชียลมีเดียในการแชร์หรือการโพสต์รูปภาพโพสต์ผลงานวิจัยเนี่ยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้คนหางานวิจัยเราเจอนะครับ ขั้นตอนถัดมาเนี่ยทำไงให้คนที่เห็นงานวิจัยเราเนี่ยอยากเข้ามาดูอยากเข้ามาอ่านนะครับใน ขั้นตอนนี้เนี่ยเราควรจะเลือกหัวข้อที่ดึงดูดใจนะครับแล้วก็มี abstract ที่นะครับสามารถ ดูได้ว่าเอ๊ะถ้าอ่านตัว paper ฉบับจริงแล้วเนี่ยจะจะได้เห็นประเด็นอะไรบ้างนะครับนั้นตัว title กับตัว abstract เนี่ยก็สำคัญเพราะว่าคนเนี่ยจะสามารถอ่านบทคัดย่อได้ก่อนอยู่แล้วนะครับงานวิจัยเนี่ยเมื่ออ่านควรจะมีโครงสร้างที่เข้าใจง่ายมีรูปที่สวยงามนะครับมีตารางที่ชัดเจน นะครับมีโครงสร้างที่สามารถให้ผู้อ่านเนี่ยเข้ามามองเห็นผล ผลลัพธ์นะครับผลการทดลองได้อย่างง่ายนะครับเพื่อให้เขาเลือกว่าเอา paper นี้เป็น paper ที่น่านำไปใช้ต่อ หรืออาจจะเป็น paper ที่มี high impact factor นะครับหรือมีจำนวน citation สูงๆเนี่ยก็ทำให้คน มองว่าเป็น paper ที่น่าอ่านด้วยนะครับ ขั้นตอนที่สี่ก็คือนะครับเมื่ออ่านแล้วเนี่ยคนจะต้องจับประเด็นได้นะครับว่า paper เราเนี่ยมีประเด็นที่น่าสนใจมีประเด็นใหม่ๆที่เอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับอาจจะสร้างนิยามใหม่ๆขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ยเอานิยามนี้ไปอ้างอิงต่อนะครับหรือเป็น framework ที่อ้างอิงต่อได้ นะครับในขั้นตอนที่ห้าเนี่ย อาจจะมีหลาย paper ที่นะครับพูดในประเด็นเดียวกับเราแต่เขาเนี่ยอาจจะต้องเลือกจากงานที่ใหม่ที่สุดนะครับหรืองานที่มีความใหม่ไม่ซ้ำใครเนี่ยอาจจะต้องเป็นประเด็นที่เราชี้ให้ชัดเจนเลยว่า paper เราเนี่ย มีความใหม่ตรงไหนสามารถเอาจุดไหนไปอ้างอิงได้ยิ่งมีคำศัพท์มีเทอมนะครับหรือมีโมเดลใหม่ๆเนี่ยจะทำให้ ของเราเนี่ยจะโดดเด่นนะครับก็บางทีอาจจะอ้างอิงคำพูดที่เราใช้นะครับ โดยงานที่มีผู้แต่งเป็นที่รู้จักหรือว่างานที่มีจำนวน citation เยอะๆเนี่ยคนก็อาจจะเลือกก่อนงานอื่นๆนะครับ ใน step สุดท้าย step ที่ หก ก็คือจะทำยังไงให้คนที่อ้างอิงผลงานของเราเนี่ยได้รับการตีพิมพ์ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องไปแก้ที่ต้นเหตุก็คือเราจะควรจะเลือกนะครับให้งานวิจัยเราเนี่ยดึงดูดนักวิจัยที่มีคุณภาพนะครับมาอ่านงานวิจัยของเรา แล้วก็มาอ้างอิงงานวิจัยของเรานะครับ โดยเราอาจจะต้องเลือกผลงานนะครับ เลือกผลงานที่ดีนะครับที่มีความใหม่จริงๆนะครับแล้วก็คอยสังเกตว่างานของเราประเภทไหนบ้างเนี่ยที่ถูกอ้างอิงบ่อยๆนะครับเขาอ้างอิงตรงจุดไหนแล้วก็เอาจุดที่เราถูกอ้างอิงเนี่ยมาพัฒนาแล้วเอามาใช้ต่อในการตีพิมพ์ครั้งต่อไปนะครับเพื่อให้งานของเราเนี่ยถูกอ้างอิงได้มากยิ่งขึ้นนะครับ งั้นโดยสรุปเนี่ยนะครับแปลว่าในทั้ง หก ขั้นตอนเนี่ยนะครับถ้าเราพยายามศึกษาพัฒนาเนี่ยเราต้องคิดตั้งแต่ต้นทางว่าก่อนที่เราจะตีพิมพ์เนี่ยเรามีอะไรที่ควรจะปรับปรุงไหมเพื่อให้งานวิจัยของเราเนี่ยจะได้รับการอ้างอิงได้ง่ายขึ้นนะครับขอบคุณครับ